โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุตสูสังละภะเตปัญญันติ ธรรมิกถาณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เป็นปกิณกเทศนาเพื่อ เป็นเครื่องประกอบ การประพฤติปฏิบัติ ของญาติโยมทั้งหลาย ที่อุตส่าห์มีศรัทธา มาจากบ้านจากเรือน และมา เปลี่ยนจากชุดสีมาเป็นชุดขาว พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยจิตใจเบิกบานสบายใจเกิดขุททกาปีติคือปิติน้อยๆอิ่มใจน้อยๆสบายใจ เนื่องด้วย เทพธิดา สวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ย ทุกอย่างเป็นอาภรณ์ขาวหมด เพราะว่า เป็นญาติ ของ ท่านเจ้าคุณใหญ่พระศรีอริยเมตไตรเทพบุตรท่านประจำอยู่ที่ดุสิตโลกสวรรค์ เป็นเทพธิดาเป็นหัวหน้าท่านเป็นประธาน เทวดารักษาพระศาสนา บริวารท่านก็เป็นเทวดารักษาพระศาสนาด้วย เห็นพวกเราแต่งชุดขาวก็ เกิดปลาบปลื้มใจว่าเอาได้มีพวกแล้วพวกจะได้เพิ่มขึ้น พอเทวดาทั้งหลายพากันดีใจเราจะอยู่บ้านอยู่เรือนก็ตามสวมชุดขาวปั๊บท่านสนใจแหละนะพอเจตนานึกถึงชุดขาวแล้ว ท่านก็พากันอนุโมทนาท่านดีใจเพราะท่านดีใจพวกเราก็เกิด สบายใจ พอความสบายใจนี้มันก็ทำให้ เป็นพื้นฐานแห่งการปฏิบัติได้ ต่อมาก็มารับศีล บวชเป็นอุบาสกอุบาสิกาด้วยศีลแปด บุญกุศลก็ส่ง ให้พ่อแม่ มีวิมานพักในดาวดึงส์เป็นวิมานสีเงิน เราจะบวชต่อหน้าพ่อแม่ก็ตามลับหลังพ่อแม่ก็ตามเพราะว่าร่างกายเรานี่ได้มาจาก พ่อจากแม่เป็นสมบัติของพ่อของแม่ทั้งตาทั้งหูทั้งผม ทั้งแขนทั้งขาทั้งหนังทั้งเนื้อกระดูกในทั้งตัวเรานี่นะเป็นสมบัติของพ่อแม่ เมื่อเราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ย่อมได้อานิสงส์แก่พ่อแก่แม่ด้วย เมื่อเรา ปฏิบัติธรรมในระหว่างการประพฤติวัด ประพฤติธุดงค์ จบลงแล้วได้พากันตรวจน้ำอธิษฐานถึงผู้มีพระคุณก็เป็นกตัญญูกตเวที เป็นมงคลแก่ชีวิต แม้ได้คืนหนึ่งก็ถือว่าเป็นมงคลสูงสุด ทำให้ ชีวิตเรานี้ก็ดำเนินไปด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามาอยู่อย่างนี้เรียกว่าอยู่กรรมเพื่อจะใช้หนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเจ้ากรรมนายเวรไม่เกาะเกี่ยว การดำรงชีวิตของเราก็ดีขึ้น เอวังก็มีด้วยประการฉนี้